โดดับเบิลเฮดแทงตลอดเนี่ย
เออเอาไงเพื่อน
ไม่ทำร้ายเรามาดูเฉย
เออมีข้างในมีใครเรียกทนายหรือเปล่าครับ
เออผมเอาทนายมาด้วยเนี่ย
ใช่ครับผมเป็นทนายส่วนฝั่งผู้โดนกระทำนะครับหรือว่าผู้ต้องหาผู้ต้องสงสัยนะครับ
อันนี้รีบอันนี้ทนายรีบป่ะครับ
ลืมไปครับลืมกางเกงไว้ในห้องน้ำ เพื่อนเสียหมดเลยเพื่อน เออ ฝั่งไดมอนเฮดเรียกเรียกทนายได้นะครับ
ยอด ยี่สิบสามสิบคนเอ้า
อุ้ย
ทนายผมโดน
ที่เนี่ยครับ
เอาเอาอันนี้เคลียร์กับทนายไอ้เรียกค่าเสียหายด้วยทนาย ตายเลยเอาตอนรอยังไม่ชุบอีก
มา
มาแล้วหรอ
มาแล้วครับสวัสดีครับพี่ชาย
เลยป่ะ
โอ้โห
ชุบก่อนก็ได้ครับชุบก่อนก็ได้
ใครเขาจะไปทำอะไรคุณได้เขาคนเดียวอ่ะคุณยืนเอาปืนจ่อเขาอ่ะเขาไม่ทำอะไรคุณได้อ่ะ เออ
ขอบคุณครับเมื่อกี้เหมือนพี่อะไรมาตีปากผมเลยนะครับเมื่อกี้ เมื่อกี้
ลมแรงลมแรง
อ๋อลมมันแรงเหรอครับ
ตกอากาศมันร้อน
ฉีดฉีดยาเลยครับคุณหมอ
เป็นทนายต้องเตรียมเสื้อเกราะด้วยไม่รู้ตัว
เมื่อกี้ผมว่าผมดูดูข้างในอยู่แล้วผมเหมือนมีมีอะไรมากระแทกตรงปากนะครับเมื่อกี้
เออโอเค
แล้วฉีดฉีดยาหน่อยได้ไหมครับคุณหมอ
ได้ได้
ขอบคุณครับ
มีคนโดนลุมมีคนโดนลุมซ้อมอยู่ครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ เออโจเพื่อนเมื่อกี้ทนายเหมือนโดนของแข็งเขาที่ปากเลยเพื่อนเมื่อกี้
เพราะผมอยู่ข้างใน
โดนอะไรไม่รู้อ่ะ
ที่ผมจะสลบ
เพื่อนดูดิเพื่อนดูดิเขาลุมกระทืบ พี่หวังอ่ะ
อ้าวทนายต้องออกลงแล้วแบบเนี้ย โอ้โหดูดิทำพี่กูเหมือนหมูเหมือนหมา
ทำอยู่ตรงไหนวะ
ดูดิทำพี่กูแบบไม่มีชีวิตอ่ะเออ ทำพี่กูเหมือนหมูเหมือนหมาเหมือนแบบพวกข้างถนนเลยอ่ะพี่กูจะอยู่ยังไง
ตำรวจ
รอกูข้างแล้วด้วย
ตอนแรกตอนแรกผมอยู่ข้างในผมเข้าไปข้างในได้ไหมครับ
ถ้า เอาเขา
เรียกทนายด่วน
เปิดเปิดให้ผมเข้าไปคนเดียวได้ไหม
เออพอดีผมเป็นทนายนะครับถ้ามีปัญหาได้ปรึกษาทนายได้นะครับเบอร์หนึ่งเก้าหกสองหนึ่งหนึ่งครับ
คือถ้าจะไม่เปิดเข้าไปไม่ผมเข้าไปผมก็จะไม่สนใจตำรวจนะ
ไม่รู้เหมือนกันผมไม่รู้เหมือนกันผมเป็นทนายผมเป็นทนาย
ก็ถ้าไม่ฟังผมสักคำก็ผมจะไม่ฟัง
มันทำพี่กูเหมือนหมูเหมือนหมาเลยนะเพื่อนเนาะ ทำเหมือนแบบว่าทำเป็นหมูเป็นหมาเลยอ่ะไล่ตีแบบขังในกรงเอ่งเอ่งเอ่งเลยอ่ะ อะไรกูรับหลังเหรอ
นี่ครับเจนครับ
คุณหมอเข้าไปด่วนครับ อันนี้ทนายบอกแล้วครับ คุณหมอเข้าไปด่วนเลยครับ
ครับผมผมมาทำอะไรอ่ะ
คุณคุณหมอครับรักษารักษาด่วนครับผมเป็นทนายครับ คือมีคนบาดเจ็บอยู่นะครับ เนี่ยมีคนบาดเจ็บอยู่
ครับผมเป็นทนายมือสอง
อ๋อนี่มือหนึ่งเหรอ
คุณคุณเป็นมือหนึ่งไงที่ของยุทธภพอ่ะ
แล้ว แล้วอีกมือหนึ่งอ่ะ
อ่ะ
บาดเจ็บ
ผมเป็นลูกมือคุณซูรูครับ ทนายครับผมทนาย
ยังครับขออีกแก้วหนึ่ง
ทำอะไรเพื่อนกินน้ำเหรอเพื่อน กินน้ำเหรอเพื่อน กินน้ำอิ่มอย่างไรกินท้องแตกแล้วมั้งเพื่อน
เข้าเข้ามาครับเข้ามาขอเข้ามา
โอเค
อ่ะเข้ามา
อิ่มละไปดีกว่า
มาเพื่อนมา
สถานการณ์ไม่ค่อยดีข้างในอึดอัดเว้ยอึดอัดไว้ข้างในคนเยอะ
คนเยอะจัด
เร่งเร่งแอร์หน่อยครับผม
แอร์แกมันก็ไม่ช่วยดูทรงแล้วตอนเนี้ย
โอ้ดูดิเขาเขาจะชุบพี่แล้วก็แล้วก็มาซ้อมอีกทีหนึ่งอ่ะเพื่อนน่าสงสารพี่เขาเนาะ
จริงครับพี่โจ๊ก
จริงเนาะตีแบบเหมือนหมาเหมือนหมูเลยอ่ะคนเราก็มีหัวใจเนาะ
เหมือนหมาเลย คนเราก็มีเพื่อนเนื้อเราก็มีพ่อแม่เนาะ
ใช่ใช่ทำแบบนี้ทำไม่ถูกหรอกเนาะ เพื่อนว่าจะมีใครได้ทนายไหมผมเอาแค่สามสี่แสนพอแล้ว
มสองแสนพอ
กลอนเข้าไปเลยครับ
กลับไปใส่กางเกงก่อน
เขามีอะไรกันครับ
ไม่รู้เหมือนกันครับผมเพิ่งมาดูเหมือนกัน
เบิกเบิกทนายไหมครับคุณเลส
เบิกห้าร้อยได้ไหม
ได้ครับ ผมว่าความให้เลย
โอ้โห
ว่าความให้เลย
ว่าซะถูกเลยเนาะ
เราประชาชนอะเราเขาเรียกว่าทนายประชาชน
สวัสดีครับ ตอนรอหัวกลวย ชื่ออะไรครับเนี่ย อะไรหัวกลวยกลวยจราจรไง
ใช่ใช่กลวย
ครับทำอะไรครับเนี่ยคุณตอนรอขอ
กลวย
อ๋อโทษทีครับพอดีผมแบบตื่นเต้นไม่ค่อยเห็นมีใครเอาเอากลวยมาครอบหัวเลยครับ
กลายเป็นตำรวจหัวกลวยไปแล้ว
กลวยครับกลวยเรียกต้องมีคำควบกล้ำด้วยครับควบกล้ำ
มันไม่ใช่รอเรือหรอครับ
ต้องเป็นกรกรครับกร
อ๋อเป็นรอลิงรอริงต้องเป็นรอริง
ใช่ลิงลิงนั่งอยู่บนเรือ อะไรเนี่ยทนายมือสอง
ทนายทนาย
ครับผม
มีเรื่องมีเออเป็นทนายนะร่างกฎหมายฮะมีเรื่องจะปรึกษาได้ไหม
ได้ครับได้ได้หมดเลยครับ
ผมว่าความห้าร้อย
ผมว่าความสามแสนนะครับ
ไม่รับตอบอ่ะ
ฮะ
พอพอปรึกษาได้ไหม
ว่าอะไรนะ
เขาเขาเขาไม่รับตอบอ่ะ
โอ้ดูตรงหน้าน่าจะ
ดูน่าจะยากนะครับ ดูจากหมอเฮงหน้าตาแล้วน่าจะไม่มีอีกยาวครับ
โอ้โหไม่บูลลี่จัด
เราเราถอดหน้ากากให้ให้ทนายดูหน่อยครับ
ใช่ครับ ต้องดูหมอหมอเฮงกันครับ ว่าเป็นแบบจะมาคิวแบบว่าคิวต้องดู
เขาเรียกว่าอะไรนะ
อุ้ย
ไปเลย
เราต้องเปลี่ยนคำพูดใหม่นะน้อง
ยังไงครับพี่
อุ้ย
เดี๋ยวนะคุณอาเป็นยังไง
หญิงตึมอ่ะหน้าอย่างเงี้ย
ตึมอ่ะโอ้โห
อืม
นอกจากหญิงตึมไม่พอเขาตรึมเลย
เวลาไอ้นั่นมันก็แบบนะเขาชอบแต่เขาก็ไม่รักอ่ะ
ก็อยู่ก็อยู่แล้วหน้าอย่างงี้ไม่มีใครเขาชอบอยู่แล้วครับ
เฮ้ย
โอ้โหโทษโทษโทษครับโทษโทษอินไปเลย
คุณพี่ใจเย็นครับคุณพี่
โอ้โหโทษทีครับโทษทีครับ
ทนายครับคุณพี่
โอ้โหทำไมทนายเป็นคนอย่างเงี้ย
อ๋อผมเป็นผมเป็นทนายแต่แอบเป็นหมอดูด้วยครับ
ไหนลองดูซิ
คุณจะมีเคสวันนี้นะเดี๋ยวเดี๋ยวต่อไปเนี่ยคุณจะมีเคสเคสหนึ่ง
บอกต้องโอนนิดนึง
ใช่ในสอนอเนี่ยแหละ
โอ้โห
เออมัน
ไม่ไปไหนละกูอยู่แม่งเลย
ได้อัน
ดูเลยก็ได้
อยู่ก็มีเคสหนึ่งเหมือนเดิมครับเนี่ยต้องมีเคสหนึ่ง
พอเขาจะชุบแล้วก็มาซ้ำแล้วก็ชุบแล้วซ้ำก็จะทืบอยู่ข้างใน
อ่ะเขาไปไหนหมดแล้วอะ
คุณผู้ชายครับ
อ๋อครับผมผมเมื่อกี้ผมโดนโดนดูดไปครับ
เนี่ยค่ะอันนี้จะมาขอโทษเรื่องที่ตีและสลบเมื่อกี้ค่ะ
อ๋อไม่เป็นไรชิวผมชิวครับนิดหน่อยนิดหน่อยปล่อยผ่านครับ เอาเอาไปแบบว่าจูดจูดจุ๊บได้ไหมจูดจุ๊บได้แบบจุ๊บจุ๊บอะไรอย่างเงี้ย
แปลกๆนะคะ
เออไม่ใช่ก็
ได้ค่ะ
ไม่มันขอโทษแบบไอ้นี่ผมไม่อยากเอาเงินไม่อยากเอาอะไรเลยแบบ แบบว่าไม่เป็นไรนะครับอะไรอย่างเงี้ยทำเสียงหวานหวานๆอ่อนๆแบบเนี้ย
มึงจะทำยังไงให้นายเอตีกับนายบีให้ได้ หรือมึงจะทำยังไงให้นายบีฆ่า
ไหนลองพูดสิ
มึงก็ลองไปคิดดูวิธีเอานั่นแหละ
แบบว่าไม่เออขอโทษนะคะที่ตีไม่ได้ตั้งใจนะคะ อะไรอย่างเงี้ยหวานหวานๆน่ะ
หวานสุดได้แค่นี้
เอ้ย แค่นี้ก็โอเคแล้วครับ
มึง
ไม่เป็นไรครับ
คำว่า police อยู่ที่หน้า
ขอโทษอีกทีนะคะ
โอ้ไม่เป็นไรครับฟันฟันผมโยกไปหลายซี่อยู่ครับไม่เป็นไรครับ
โคตรวิ่งโคตรซิงโคตรแซดโคตรจะเมาจัดเดินใส่อย่างแอด